โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ มีใครเคยได้ยินภาษา Ada ไหมคะ ภาษา Ada เป็นภาษาอะไรนะ แล้วรู้ไหมคะว่ามันเกี่ยวข้องกับผู้เขียนโปรแกรมคนแรกของโลกนะคะ และผู้เขียนโปรแกรมของเราคนแรกเป็นใครกันคะ เขาเป็นผู้หญิงนะ เรามาฟังเรื่องราวของเธอกันดีกว่านะคะ เผอิญได้อ่านเรื่องราวที่เขาแชร์มาเกี่ยวกับผู้เขียนโปรแกรมคนแรกของโลก ก็น่าสนใจดีนะคะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าผู้เขียนโปรแกรมของคนแรกของโลกเขาเป็นใคร และทำไมภาษา Ada จึงเกี่ยวข้องกับผู้เขียนโปรแกรมคนแรกคนนี้กันนะคะ เรื่องราวที่จะพูดถึงต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะคะ ว่าเขาคือใคร เราจะรู้จักผู้หญิงคนที่ชื่อว่า Ada ไบรอน เลิฟเลสค่ะ หญิงสาวผู้ได้ชื่อว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมารู้จักเธอกันดีกว่านะคะ เธอชื่อว่า Ada ไบรอน เลิฟเลสค่ะ หรือจะเรียกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก เธอเป็นลูกสาวของลอร์ดไบรอนค่ะ เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1815 หลังจากที่เธอเกิดมาไม่นานนะคะ พ่อกับแม่ของเธอก็ตัดสินใจแยกทางกันค่ะ แม่ของ Ada จึงตัดสินใจเลี้ยงดูเธอ ให้ศึกษาด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งจะต่างไปจากผู้หญิงในตระกูลใหญ่ๆของอังกฤษทั่วไปในยุคสมัยนั้นนะคะ เมื่อ Ada มีอายุได้ 17 ปี ก็ได้รู้จักกับมิสซิสโซเมอร์เวลค่ะ แห่งแคมบริดจ์ ผู้หญิงเก่งแห่งยุคที่เป็นทั้งนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ และก็นักเขียนด้วยนะคะ และมิสซิสโซเมอร์เวลก็เคยแปลงานของลาเพลสมาเป็นภาษาอังกฤษ Ada จึงเข้าไปคลุกคลีกับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ จนได้รู้จักกับชาแบมบิดหรือผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง แบมบิดก็ได้กล่าวว่า What if a calculating engine could not only foresee but could act on that foresight จะเป็นอย่างไรถ้าหากเครื่องคำนวณไม่เพียงสามารถหยั่งรู้ได้ หากแต่สามารถตอบสนองต่อการหยั่งรู้นั้นได้ด้วย ในงานเลี้ยงวันนั้นนะคะ ไม่มีใครสนใจแนวคิดนี้ของแบมบิดเลย แต่ Ada นั้น เธอกลับรู้สึกสนใจ ในแนวคิดนี้เป็นอย่างมากนะคะ จนถึงกับขั้นอาสาที่จะช่วยพัฒนา โดยสิ่งที่เธอทำก็คือการสร้างภาษาสำหรับเครื่องวิเคราะห์ Analytical Engine ของแบมเบดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นระยะเวลาที่ไม่นานมากนะ Ada ก็ได้แต่งงานกับเอิร์ธแห่งเลิฟเลสและลูกด้วยกัน3คนค่ะ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองก็ยังทำงานร่วมกันอยู่นะคะ ทั้ง Ada และแบมบิก ก็ได้มีการติดต่อกันทางจดหมาย มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของเครื่องวิเคราะห์อย่างสม่ำเสมอมาเลยนะคะ โดยในปัจจุบันจดหมายของทั้งสองก็ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะเนื้อหาในจดหมาย เหล่านั้นจะมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาย มาดูตัวอย่างในบางฉบับของจดหมายนะคะ หรือบางข้อความในจดหมายนะคะ Ada เคยบอกว่า เธอเชื่อว่าต่อไปเครื่องมือนี้จะมีความสามารถที่จะแต่งเพลงที่ซับซ้อน สร้างภาพกราฟิก นำมาใช้เพื่อการคำนวณขั้นสูง และพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ได้ ในจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ Ada แนะนำแบมบิดว่า ให้ลองเขียนแผนการทำงานของเครื่องมืออันนี้ ให้สามารถคำนวณ Bernoulli Number ขึ้นมา แผนการทำงานที่แบมบิดเขียนขึ้นมาชิ้นนั้น ได้ถูกยกย่องนะคะ ว่าเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัวแรกของโลก ทำให้ Ada เองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก Ada ก็ช่วยเขียนบรรยายรายละเอียดการทำงานของเครื่องวิเคราะห์นี้นะคะ แต่ไม่นานมากสุขภาพของเธอก็เริ่มมีปัญหา และสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียงอายุแค่ 37 ปีเองนะคะ ในปีค.ศ. 1979 นะคะ กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ได้สร้างภาษาคอมพิวเตอร์มาตรฐาน ISO ขึ้นมาตัวแรก พร้อมกับตั้งชื่อ เพื่อเป็นเกียรติแก่ Lady Ada ว่าภาษานี้เป็นภาษา Ada นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับภาษา Ada ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้พัฒนาและสร้างขึ้นมานะคะว่า ลักษณะของภาษา Ada นั้นเป็นอย่างไร ภาษา Ada เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาหนึ่งนะคะ จริงๆ และภาษาของคอมพิวเตอร์กับภาษาพูดของเราเนี่ย หลักการ concept ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ภาษาพูดที่เป็นภาษาไทย เมื่อเราพูดภาษาไทยได้ เราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ เช่นเดียวกับภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเรามีความรู้ภาษาคอมพิวเตอร์ พื้นฐานสักหนึ่งภาษา เราก็สามารถที่จะเอาความรู้นั้นไปเรียนรู้ภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาอื่นๆ ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเรามีพื้นฐานความรู้ภาษาในภาษาหนึ่ง แต่ขอเน้นว่าภาษานั้นต้องเป็นการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นภาษาขั้นสูง หรือมี GUI ในการช่วยออกแบบหน้าจอ ซึ่งเบื้องหลังก็จะเป็นภาษา coding ซึ่งผู้เขียนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ดังนั้นก็ต้องเน้นว่าเราต้องเริ่มต้นเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ที่เป็นการเขียนภาษาจริง ๆ ที่เป็นภาษาเบื้องหลัง ไม่ใช่ที่มีเครื่องมือมาช่วยนะคะ ถ้าเราเรียนรู้ลักษณะนี้ได้ เราก็จะเข้าใจภาษาคอมพิวเตอร์ได้ไม่ยาก แค่เรามีความรู้พื้นฐานสักหนึ่งภาษาคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ภาษาอื่นๆ ซึ่งอาจจะมีรูปแบบการใช้งาน รูปแบบคำสั่งที่แตกต่างกันออกไป แต่ด้วย concept ด้วย logic ของตัวภาษาแล้วก็จะไม่หนีกันมากนะคะ เรามาตามต่อนะคะ แล้วมารู้จักภาษา Ada กันต่อนะคะ ภาษา Ada เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาหนึ่ง ที่เราเรียกว่าเป็น Procedural Programming Language ค่ะ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาโดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะคะ Ada นั้นเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูง ใช้เป็นภาษามาตรฐานสำหรับงานเขียนโปรแกรมของกิจการทหารของสหรัฐมาก่อนนั่นเองค่ะ ภาษา Ada พัฒนาขึ้นมาตามสัญญาว่าจ้างนะคะ ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการได้ภาษาคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้แทนภาษาอื่น ๆ ที่หน่วยงานต่างๆ ภายในกระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังใช้อยู่ในขณะนั้นได้ค่ะ ซึ่งลักษณะของภาษา Ada นั้นก็จะมีโครงสร้างลักษณะที่คล้ายกับภาษาปาสคาค่ะ ถ้าใครที่เคยเรียนภาษาปาสคามาก่อน ก็จะเป็นภาษาที่ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเรียนกันเยอะแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยมีการเรียนรู้ภาษานี้มากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีภาษาอื่น ๆ ที่มาทดแทนภาษาส่วนของปาสคา แต่ก็แน่ใจว่ายังมีคนส่วนหนึ่งที่เรียนอยู่นะคะ เพราะมันก็เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งในการเขียนภาษาโปรแกรมอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ภาษา Ada นั้นจะมีโครงสร้างคล้ายกับภาษาปาสคาค่ะ แต่ว่าสามารถทำงานได้มากกว่านะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ภาษา Ada นั้นสามารถทำงานได้หลายงานพร้อมๆกัน เรียกว่าเป็น multitasking นั่นเองค่ะ จัดการกับการขัดจังหวะได้ interrupt handling จัดการจังหวะการทำงานให้เข้ากันสอดคล้องกัน intertask synchronization ได้นั่นเอง นับว่าเป็นภาษาที่มากด้วยโครงสร้างแบบต่างๆ จึงมีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของภาษา Ada ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้เขียนโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะคะ ที่เธอชื่อว่า Ada ไบรอน เลิฟเลส นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรู้สั้นๆ ที่ทำให้เราหวนคิดถึงคนเขียนโปรแกรมคนแรกของโลก จึงทำให้ปัจจุบันนี้เรามีภาษาโปรแกรมที่หลากหลายมากเลยนะคะ เอาไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย และปัจจุบันนี้ก็มีภาษาใหม่ๆ ที่ถูกพัฒนาเกิดขึ้นอย่างมากมายและต่อเนื่องนะคะ ใครที่สนใจภาษาคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็มีเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรีหลายที่เลยนะคะ ลองค้นหา ลองค้นคว้าดูนะคะ รับรองว่าจะทำให้เราฝึกสมองของเราได้อย่างดีเลยค่ะ เมื่อเราคิดและวิเคราะห์ อัลกอริทึมต่างๆ ด้วยภาษาการเขียนโปรแกรม จะทำให้เราเข้าใจวิธีคิดของการทำงานของสมองของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ